การยุติ การกฎหมายและยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนี้นะฮะหลังจากจบแถลงข่าวเราจะไปที่นั่นกัน ก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็จะแถลงที่สภาอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของการไปแจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติการเมื่อวานนี้ ซึ่ง เป็นการไปปฏิบัติการเยี่ยงกองโจร นะครับเดินให้ดูภาพไปเลยฮะดูภาพฮะ เหมือนกองโจรนะฮะ นี่ คือเยี่ยงกองโจรนะแต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ นะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลนะช่วยกันชูหน่อยฮะ นี่จากคลื่นของรวมใจไทยนะ นะครับ อ่าช่วยกันถือหน่อยฮะ อันนี้คลื่น หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า นะครับ แต่เผอิญว่า สถานีเราไม่มีคนอยู่ฮะฟ้าผ่า เดี๋ยวส่วนรายละเอียดจะมาให้ผอ.เป็นคนดำเนินพูดต่อฮะ นะครับอันนี้สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเป็นการคุกคามสื่อของภาคประชาชนอย่างแท้จริง นะครับ นี่เป็นการสั่งโดย นะฮะเป็นการสั่งโดยฝ่ายความมั่นคงซึ่งนั่นหมายถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะคุณจตุพรบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามีการอนุมัติงบ แปดพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทใช่ไหมครับ ได้งบปุ๊บปฏิบัติการปั๊บโพสี นะครับผมมีหนังสือของกทช.ส่งไปยัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับโดยอ้างว่า ให้ไปดำเนินการ จับกุมนะกล่าวโทษ นะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงชุมชนที่มิได้แจ้งความประสงค์ไว้กับกทช.พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเขากล่าวโทษอย่างนี้เนี่ย แต่ปรากฏว่าไปจับกุม นะครับไปจับกุมผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับกทช.นะเดี๋ยวผมจะให้เขาออกมาแสดงตัวนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ส่วนของข้าผมเองก็ลงทะเบียนไว้ถูกต้อง หมายความว่าได้รับอนุญาตให้ออกอากาศชั่วคราวไปพลางก่อนนะครับสามร้อยวัน ซึ่งต่อมาแล้วสองครั้งก็คือสองปี นะครับ แต่ก็ยังถูก กลุ่มกองโจรเหล่านี้ยกเครื่องส่งไปอยู่ ใช่ไหมครับพี่น้องครับอย่างนี้เป็นการคุกคามใช่ไหมครับ นะ ขอบอกไปยังพี่น้องสื่อมวลชนกระแสหลักทุกท่านด้วยนะครับขอความเป็นธรรมด้วยนะหลังจากนี้นะครับ อันนี้คือเขาดำเนินคดีเนี่ยไม่ตรงกับข้อกล่าวหาที่กรชเขาให้ดำเนินการไปเขาดำเนินคดีมีและครอบครองอุปกรณ์โทรคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตแต่ใบที่ให้มาเนี่ยเหมือนเศษกระดาษครับพี่น้องครับ นะฮะขอคืนใหม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขนาดสถานีวิทยุเขามีเอกสารแสดงสิทธิ์ทดลองออกอากาศก็ไปจับเขา นี่แหละคือความอยุติธรรมความเป็นสองมาตรฐานของประเทศพาราณสีณเวลานี้นะครับ หลังจากนี้ครับเราเสร็จจากการแถลงข่าว นะพวกเราจะไปที่สภาไปยื่น กันมาที่การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนไปดำเนินการกับพวกเรียกว่าโจรในเครื่องแบบเหล่านี้ และสุดท้ายนะครับ ผมให้ผมขอให้ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการและระบอบอำมาตย์จงพินาศครับพี่น้อง
ขอบพระคุณสื่อมวลชนนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ วันนี้ให้เกียรติอย่างสูงกับพวกเราครับ ชมรมสื่อมวลชนเพื่อประชาธิปไตยครับ ขอบพระคุณครับ
การคุกคามสื่อการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของวิทยุชุมชนและเว็บไซต์นะครับ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับต่างประเทศ แต่บ้านเรา ในการปกครองแบบรัฐบาลกึ่งเผด็จการอย่างนี้เป็นเรื่องยากครับ หลายคนบอกว่าการปิดสื่อเท่ากับการปิดหูปิดตาประชาชน เรื่องราวเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าปล่อยให้บรรยากาศไปสู่โหมดการเลือกตั้งครับ วันนี้จะสู่การเลือกตั้งแล้ว แต่มีหลายคนมีบางฝ่ายพยายามคิดจะปฏิวัติรัฐประหาร เรื่องราวเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ถ้าประชาชนมีความรู้และแข็งแรง และไม่ยอมอ่อนข้อให้กับระบอบเผด็จการครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ